เดี๋ยวนี้ยังตั้งงามแล้วเบิ่งแหน่ งามคักอะ พู้นน่ะ ยายแอ๋วหัวเถิกกำลังจะสิแล่นออกป่ามาตำอีกหม่องหนึ่งแล้วเบิ่ง แล้วเบิ่ง ปาด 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 ยังมางามแท้ งามกว่าหมู่เด้อนี่ โอ้ ว่ามันสิบ่พ้อแบบนี้อีก นู่นน่ะ มอดก็ขึ้นมานำ น้องจ๋า ข้อยย่างมาพ้อดงเห็ดแตดำดงเก่าที่ข้อยเคยเก็บตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนแล้วเบิ่ง กำลังจะสิออกป่าแหม บักหลายเลย เหลียวไปเห็นตั้งว่าหลายนะ ข้อยสิได้แล่นเก็บ บ่ได้ตัดขาให้เบิ่ง <laughs> ฟ้าวเด้อบัดเนี่ย ฟ้าวอีกแล้ว อาการเก่ามาอีกแล้ว หมานท้ายคลิปแล้วพี่น้อง มันก็เป็นจั่งซี้ละ แม่ยายแอ๋วนี่ พี่น้องจ๋า ดีบ่ดี อันนี้ข้อยอาจสิได้เฮ็ดเป็นคลิปต่างหาก คลิปแยกอีกต่างหากเด้อจ้ะนี่ โอ้ โทษทีจ้ะบัง อย่าว่ากันเด้อจ้า อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ถ้าคลิปยาวเกินข้อยสิแยกคลิปต่างหากเด้อ ข้อยจะเขียนวันที่บอกอยู่ดอกจ้าว่าเก็บมื้อใดนั่น บ่น่าเชื่อเลยว่าสิมาพ้อ น้อยๆ อยู่ก็มีกันนะ สิแต่ข้อยใจเย็นอยู่ เริ่มคลิปอะ <laughs> ว่าใดมันดงนี่ ดงที่ข้อยได้หลายๆ ข้อยลืมว่าอยู่หม่องใด เย็บมันบ่ย่างมาทางนี้ ซั่นบ่พ้อจ้อย อ่ะ โทษเด้อจ้า หาวิน จะได้หอบไปตัดขาอยู่เฮือนอีหลี เกิดอาการฟ้าวอีกแล้ว นึกเจ้าของเด้ มื้อใดมื้อนั้นแท้น้อ น้อยๆ ก็ยังมีอยู่ หวังว่าสิได้ขึ้นมาอีกอยู่เด้อค่ะ คุณน้อยๆ นั่นก็ได้ ยังหลายอยู่เด้ เบิ่งแหน่จ้ะ โอ้ มืดแล้ว ไผสิคิดว่าสิมาพ้อเนาะพี่น้อง โอ้ ขาด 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 โอ้ นี่จ้ะ มื้อใดข้อยก็สิได้หอบเมือบ้านทั้งเขียงเมีย <laughs> เดี๋ยวนี้ยังตั้งงามแล้วเบิ่งแหน่ งามคัก พู้นน่ะ งามคักจ้ะ ข้อยสิได้ไต้ไฟเก็บเห็ดแล้วพี่น้อง โอ้ย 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 หยุมขาด แล้วเบิ่งน้อยๆ อยู่ก็มีพุ้นน่ะ โอ้ย ให้ได้ใหญ่แหน่เด้อ สิได้มาเก็บอีก แบตก็สิหมด เพราะแบตบาน จ้ะ ข้อยเก็บกองไว้หม่องใดแน่เนาะ บาดนี้เนาะ จำได้บ่เนาะ จ้ะ งึดเจ้าของจำหม่องบ่ได้ จำผิดหม่อง เยียบบ่ย่างแวเข้ามาทางนี้ อุ้ย จ้ะ ฟ้าวอีหลี งึดเจ้าของหลาย ซ่างบ่ถ่ามามื้ออื่นแต่พี่น้องนี่ อดบ่ได้นอนบ่หลับเด้อพี่น้อง เว้าซื่อๆ พี่น้อง ข่อยเก็บอันนี้แล้วก็สิพอจ้า ข่อยสิได้หาถุงมาใส่ ฟ้าวเก็บฟ้าวเมือบ้านละบาดนี้มืดแล้ว เก็บแล้วแล้วจ้า ข่อยสิได้เอาถุงใส่ จั่งว่ากองใดเป็นกองใดเด้อ บัดนี้ข่อยสิได้ย่างหาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องจ๋า เบิ่งอันนี้นำข่อยจ้า เห็ดแตรดำ ทั้งเห็ดทั้งขี้เหี่ยค่ะ มืดแล้ว มื้อใดข่อยได้มาอีก ข่อยจั่งค่อยสิมาหาส่องเบิ่งอีก หาเล็มเบิ่งอีก ข่อยฟ้าวหลายขนาดฟ้าวๆ เด้นี่ นี่จ้า แล้วเบิ่งกำลังจะสิมืดสิค่ำแล้ว เมือบ้านกันเด้อจ้า พี่น้องจ๋า นี่เด้อจ้า เห็ดแตรดำที่ยายแอ๋วหัวเถิกแล่นเก็บเพิ่นตอนค่ำๆ ตอนสิออกจากป่าจ้า หอบเพิ่นใส่ถุงมาตัดขาอยู่บ้าน ตัดขาแล้วเรียบร้อย แล้วเบิ่งค่ะ ได้ตั้งว่าหลาย เต็มถาดน้อยข่อยจ้านี่ บาดทีนี้ข่อยก็สิได้ไปจัดการผึ่งเพิ่นละจ้า ย้านเพิ่นเน่า ไปผึ่งกันเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ยายแอ๋วหัวเถิกมาป่าอีกแล้วจ้า ยามเก่ายามเก่า มาพ้อเห็ดแตรดำอยู่หม่องเก่า ฮอยเก่าขี้เก่าเจ้าของ ได้หลายเติบจ้ามื้อนั้น มื้อนี้ก็เลยกลับมาเบิ่งอีก มาหาเบิ่งหม่องเก่าๆ ที่เคยเก็บเด้อจ้า ไปเบิ่งนำกันเลยว่าสิได้บ่ สิหมานบ่ เบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง เห็นอยู่จ้า มีอยู่ นี่ เอาของ นี่เด้อ เอ้ย นี่ก็แม่น หาของป่า หาของธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นจั่งซี้ล่ะจ้า ข่อยย่างเข้ามาพ้อเห็ดม่วงกลุ่มหนึ่งงามๆ พี่น้อง ข่อยก็เลยอดเก็บเอาบ่ได้จ้ะนี่ แล้วเบิ่ง พุ้นนะจ้า มีตั้งหลายเด้อนี่ แต่ว่าข่อยเลือกเอา ข่อยบ่เอาหมดจ้า เบิ่งเบิ่ง ที่จริงเอาได้เด้อนั่น ดอกใหญ่นั่น สิเบิ่งลองคลำเบิ่งเนี่ย นั่น เอาได้อยู่เด้อพี่น้อง ถ้าสิเอา เอ้า แต่ว่าข่อยบ่เอาดอกละ ข่อยได้หลายแล้ว พุ้นน่ะ ไปทางพุ้นอีกจ้า ไปพุ้นทางนั้นบานแล้วจ้า มัน ข่อยใส่เสื้อหลายตัวหลาย ข่อยหนักพี่น้อง ข่อยย้านหนาวแหม มันหนาวล่ะจ้า บัดย่างไปย่างมาแล้วฮ้อนบัดนี้ เอ้า คือบ่ใส่มีดอีกอันหนึ่งแล้วนี่ สิได้ปัดขี้ฝุ่นขี้ฝอย นี่จ้ะ ข่อยไปย่างหาเบิ่งละสองหม่องจ้าพี่น้อง บ่คือ บ่คือจ้า บ่มีหลงเหลือ บ่มีขึ้นมาอีกเลย บัดนี้สิไปหาเห็ดหยังน้อบัดนี้เนาะ บ่มีเห็ดแตรดำ บ่พ้อ มาเก็บเห็ดแตรขาเหลืองก็ได้ อยู่ใต้ต้นสนเด้อเนี่ยพี่น้อง <laughs> ใต้อุ้มสนจ้ะ บ่หลายดอก แต่ก็พอได้เก็บอยู่นี่ แต่ดอกน้อยๆ ข้อยว่าบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง หมู่นี่ข้อยมาจอบเบิ่งได้ 2 อาทิตย์แล้วเด้พี่น้อง ยังส่ำเก่า ก็ข้อยสิว่าเพิ่นสิได้ใหญ่บ่ใหญ่ คือสิบ่ได้ใหญ่ โทษทีเด้อจ้า ข้อยบ่ถนัด มันหนาว อากาศหนาว อากาศเย็น แล้วข้อยเลยคิดว่าเพิ่นสิบ่ได้ใหญ่ จักสิจั่งใด น้อยหลายก็บ่อยากเอาดอก จักสิเอาไปหยัง จับยากบายยาก ล้างก็มุ่นหมดพี่น้อง นี่จ้ะ เอาส่ำนี้ละมึงนี่ นั่น แคะๆ เด้อจ้ะนี่ มามื้อใดก็ยังพ้ออยู่ส่ำเก่าบ่ใหญ่เลย เบิ่งจุ่มนั่นลูกน่ะสิได้ใหญ่บ่น่ะ หาเอาน้อยๆ กันนะ โอ้ ใหญ่ๆ บ่ผิด น้อยๆ พะนะ ข้อยก็ได้ บ่พอสิได้เก็บเลย น้อยคัก นี่จ้าพี่น้อง ข้อยอยู่ใต้ต้นสนแหม ก็เลยได้ใส่แฟลชจ้า ข้อยสิได้เอาไปตัดขาอยู่เฮือนเด้อจ้านี่ ก็แนวเพิ่นมาตัดป่า ตัดต้นไม้หม่องนี้พี่น้อง เห็ดก็เลยบ่ออกจ่อยจ้า พี่น้อง ข้อยว่าเพิ่นอาจสิใหญ่อยู่ แต่ว่าบ่สูงอีกแล้ว เพราะว่าหนาวนะจ้ะ ก็สิขาสั้นๆ แต่ว่าดอกสิใหญ่อยู่ แต่ว่าบ่ได้ใหญ่แล้วข้อยเอาก่อน มาพ้อปีแรกเต็มเดิ่นเด้อพี่น้อง ตอนนั้นเพิ่นบ่ทันได้ตัดต้นไม้แหมจ้ะ เพิ่นตัดต้นไม้แล้วมิดซีรีบาด ขึ้นมามาย่อมมาเยี่ยม เล็มขี้เก่าเจ้าของอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ข้อยอะ เห็ดใหญ่บ่ทัน เบิ่งตอนี่จ้ะ ใหญ่ก็มี น้อยก็มี เรียกว่าใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ดอกใหญ่จ้ะ โอ้ ลืมจ้ะ ลืมเบิ่งเลนส์ โทษทีจ้ะ ลืมเบิ่งเลนส์ เหลียวหาแต่เห็ด นี่ก็อีกกองหนึ่งจ้าพี่น้อง ก็สิหอบใส่ถุงคือเก่าล่ะจ้า พี่น้อง ข้อยเหลียวมาพ้อจุ่มนี่แล้วเบิ่งยังมางามแท้นะ แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่ น้อยละ น้อยหลายจ้ะ น้อยเกินโพดแล้วเบิ่ง สิถามมาเบิ่งมาจอบว่าเพิ่นสิได้ใหญ่บ่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ๋า มาเบิ่งอันนี้นำข้อย เบิ่งหม่องนี้ข้อยเอาอันใบไม้ ใบเฟิร์นปกไว้ตัวนี้แล้วเบิ่ง เบิ่งนะจ๊ะ ได้ใหญ่ขึ้นมาอยู่ แต่บ่ทันได้ใหญ่หลายดอก กะพอเก็บอยู่ ก็สิเก็บเอาเด้อจ้านี่ เอาวางไว้ทางนั้น เดี๋ยวจั่งเอาใส่ถุง เห็ดบ่ได้ใหญ่ <laughs> ยายแอ๋วถ่าบ่ไหว <laughs> ข้อยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิใหญ่บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ข้อยบ่เคยมีประสบการณ์จ้ะ ก็หมายถึงว่าอันอากาศเย็นนะจ้ะ เพิ่นทนน้ำแข็งได้บ่น้อเห็ดอันนี้เนาะ มันฮอยถืกเหยียบตินี่ เอา ไกลกัน เอา หยับโทรศัพท์จังไหม นี่จ้ะ เข้าป่าเก็บเห็ดยามนี้ บ่ได้มีความใจเย็นตัดขาเลยพี่น้อง มันมืดไวไหมจ้ะ เดี๋ยวเห็นหม่องละดอกสองดอก เป็นจั่งซี้ล่ะจ้า บ้านยายแอ๋วหัวเถิก เห็ดบ่ค่อยหลายเด้อ แต่ก็มีพอได้เก็บอยู่ พอได้เก็บได้กินได้ม่วนอยู่จ้า ได้เฮ็ดคลิปม่วนๆ บ่อยากสิเก็บเทื่อละดอกดอกจ้า มันยังมีหม่องละดอก อยากหยุมเอาหยุมเอาเนาะพี่น้องเนาะ มันยังบ่มีแบบนั้น นี่ถ้าพ้อแบบนี้นะพี่น้อง มันไคได้หยุมจ้ะนี่ นี่แม่พุ่นน่ะ หยุมเอาอันนี้แล้วก็สิได้ย้ายหม่องเล็มดอกจ้าพี่น้องบัดนี้ นี่จ้ะ ไปหาเบิ่งหม่องใดก็บ่ใหญ่พี่น้อง หม่องที่ข้อยเคยจ่งไว้น่ะจ้ะ บ่ได้ใหญ่เลย พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วหัวเถิกแวะเข้ามาเบิ่งดงเห็ดแตดำดงเก่าที่มาพ้อ มาเก็บมาหอบเมือบ้านค่ำๆ มื้อนั้นจ้า ที่ได้เอามาเฮ็ดคลิปนำกันนี่ล่ะ มาพ้อแบบฟ้าวๆ มันมืดนะจ้า มาหาเบิ่งว่าสิมีหลงเหลือบ่ บ่ฮู้ว่าสิมีบ่มีเด้อ เพราะว่าหนาวเป็นน้ำแข็ง คือมันตายหมดแล้วนี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว สองดอกตอนนี้พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ข้อยว่ามันถืกน้ำแข็งแล้วตายหมดแล้ว ไคเด้อนี่ยังพ้ออยู่ หมาผู้ใดมาเห่าข่อยวะนี่ หมาก็สิว่ามันอีหยังน้อ หมุนยุดๆ อยู่ในป่าในอุ้มไม้ก็สิว่าแล้วเนาะ เก็บเอาโลดเด้พี่น้อง เป็นน้ำแข็ง เริ่มเป็นน้ำแข็งแล้ว บ่เหลือดอก ถืกน้ำแข็งตายหมด นี่แหละ ข้อยจั่งว่าเห็ดบ่หลายบ้านยายแอ๋วอะพี่น้อง แต่ก็พอได้เก็บอยู่ อันนี้งามกว่าหมู่ ก็สิแม่นสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้อง เหลียวหาบ่พ้ออีกแล้วจ้ะ สุดท้ายแท้จ้ะบาดนี้ งามกว่าหมู่ ข้อยคิดว่าสุดท้ายอีหลีแล้วเนี่ย โอ้ งามกว่าหมู่เด้นี่ <laughs> พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วหัวเถิกกำลังจะสิแล่นออกป่ามาตำอีกหม่องหนึ่ง แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่ง ปาด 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 ยังมางามแท้ งามกว่าหมู่เด้นี่ โอ้ ว่ามันสิบ่พ้อแบบนี้อีก นู่นน่ะ มอดก็ขึ้นมานำ ดีใจ ดีใจ เอา ฟ้าวเก็บไปนี่มืดแล้วแม่พี่น้อง สิ 4 โมงแล้วแม่ เอ้ย ก็อุตส่าห์ว่าสิบ่ได้ฟ้าวอีก ข้อยก็ยังสิได้ฟ้าวอีกบาดเนี่ย โอ๊ย โทษทีจ้ะ เอา วางไว้หม่องแจ้งๆ อยู่ หลงหม่อง ปาด ข้อยว่าคือสิแม่นฮอยรถไถเหยียบหมดเด้นี่หม่องนี่ บ่เคยพ้อจักเทื่อ สงสัยเพิ่นสิเคยเกิดหลายอยู่ ก็มีแต่ฮอยล้อรถพี่น้อง จ้ะ หอบทั้งขี้เงี่ยเมือบ้านอีกแล้วเด้อมื้อนี้ข้อย สุดยอดเลย ดีใจหลายพ้ออีก เอ้ย ข้อยสิบ่ได้กลับมาหาเบิ่ง เปิดเบิ่งนำหญ้าอีกตินี้ มื้อหน้า มืดซุมื้อ ค่ำซุมื้อ โอ้ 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 ค่ะ ฟ้าวแม่จ้ะ ฟ้าว <laughs> ฟ้าวสุดเจีย นี่ก็แม่นเด้อ นี่แม่นบ่เนี่ย แล้วเบิ่งเปื่อย เปื่อยแล้ว นี่ก็แม่น แล้วเบิ่ง เอา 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 พี่น้องจ๋า ป๊าด ข้อยเหลียวไปพ้ออีกแล้ว แม่นบ่ แม่นอีหลีพุ้นน่ะ โอ้ย ข้อยว่าเพิ่นถืกเหยียบถืกย่ำเบิด แสดงว่าเคยมีหลายแท้ๆ เด้อหม่องนี้ จ้ะ กองไว้หั่นซะก่อน โทษทีเด้อจ้า คันวิน ข้อยเป็นหยังคือบ่ย่างมาหม่องนี้ตั้งแต่ทีแรกเนี่ย ข้อยบ่คิดว่าสิพ้อเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยเลยไปหาแต่นำขี้เก่าหม่องเก่าแหม ไผสิคิดว่าอยู่นี่สิมี โอ้ย ข้อยสิบ่ได้เก็บเท่านี้ละ จ่งไว้ถ้าเก็บมื้อลุนมื้อหน้าเป็นมืดแหมพี่น้อง เลยได้มาหานำป่าหญ้าพุ้นน่ะ แล้วเบิ่งอยู่นำหม่องป่าหญ้า อยู่นำฮอยล้อรถจ้ะ พุ้นน่ะ เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้อง ใบไม้บังบ่จ้า เอา เก็บได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นซะก่อน ข้อยจั่งสิมาอีกมื้อใหม่ มาสำรวจหานำหมู่นี้อีกพี่น้อง โอ้ย ข้อยสะออนแฮงหลาย โยนไปโลดละ ฟ้าว นะ มีแต่งามๆ ใหญ่ๆ เนี่ย โยน <laughs> นั่น นั่นก็ไปเก็บใส่ถุง ตำแล้วตำอีก ตำโทรศัพท์ พุ้นน่ะ โอ้ย เจ้าตัว โอ้ย ข่อยยกเบิ่งเนี่ย สะออนหลาย ซุมื้อเลยเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยนี่ มาพ้อแต่ยามจั่งซี้ ยามสิเมือบ้านแหม เอาๆ นี่จ้ะ พุ้นน่ะอีกอะ จั่งค่อยใส่ถุงไปตัดขาอยู่บ้าน เดี๋ยวเข้าไปก็พ้ออีก ข่อยสิจ่งไว้ถ้ามาเก็บมื้อหน้าแล้วเนี่ย เป็นจั่งซี้ เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้องพุ้นน่ะ ข่อยมุดข่อยหมุนเด้อเนี่ย โอ้ มาอยู่ไกลแท้เนาะ โอ้ย อยู่ไกลค่ะ โอ้ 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 บ่ไหวแล้วพี่น้อง ข่อยต้องฟ้าวออกป่าแล้วจ้ะ มื้อหน้ามาใหม่ มาสำรวจใหม่ เก็บโยน เก็บโยน เก็บโยนละบาด ได้มาหาย่างสำรวจเบิ่งคักๆ อยู่นำใต้หญ้านี่ล่ะ ไปจ้า ข่อยสิเก็บใส่ถุงเมือบ้านจ้ะบัดนี้ นี่จ้าพี่น้อง ข่อยได้เอาใส่ถุงสิไปตัดขาอยู่เฮือนเด้อจ้านี่ คือเก่าอีกแล้ว สิฟ้าวแล่นออกป่าก่อนจ้า มื้อหน้าข่อยจั่งค่อยสิมาหาเลาะเบิ่งอีก หาพ้ออีกจ้า แล่นออกป่าก่อนเด้อ พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วหัวเถิกแล่นออกจากป่ามาฮอดรถมันบ่ทันได้มืดจ้า ก็เลยได้มีเวลาเอาใส่กะต่าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำงามๆ บ่ทันได้ตัดขงตัดขาดอกจ้า แต่ว่าอยากให้เบิ่งงามๆ มาไว้เทิงหลังรถคือเก่านี่ล่ะจ้า บาดทีนี้ยายแอ๋วหัวเถิกก็สิได้ฟ้าวเมือบ้าน ก็สิได้ขอลาไปอีกแล้วคลิปหนึ่งจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วหัวเถิกๆ เบาหลายๆ ช่องน้อยๆ ขอให้อยู่ดีสุขภาพดี มีแฮงแข็งแรงสุผู้สุคนจ้า จั่งพ้อกันกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าคลิปใหม่ ขอบคุณหลายๆ จ้า โชคดีจ้า สวัสดีค่ะ